บัดนี้วันที่ 2 วันที่ 2 มกราคม พุทธศักราช 2568 เริ่มสวดมนต์ เวลา 19.49 น. ข้าพเจ้านาย Rittidet สบาจิต ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti.
ยานิทะ ภูตานิ สมาคตานิ ภุมมานิ วายานิวะ อันตริกเข สัพเพวะ ภูตาสุมนาภวันตุ อโทปิ สกัจจะสุนันตุภาสิตัง ตัสมาหิภูตานิสาเมทะสัพเพเมตัง กโรธมนุสิยาปชายะทิวาจรัตโตจะหรันติเยภลิง ตัสมาหิเนรักขะทะอัปปมัตตา ยังกินจิวิตังอิทวาหุรังวาสักเคสุวายัง รัตนังปณิตังนะโนสมังอัตถิตถาคเตนะ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุชยัง ขยังวิระคังอมะตังปณิตังยะทัชชะคาสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ จัมพุทธเสฏโฐปริวัณณยีสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนะวิชติ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปสัทธา จัตตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเยยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิ มหพลานิอิทัมปิ สังเค รัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุเยสุปยุตตามนะสาทัพเหนะ นิกามิโนโคตมะสาสนัมหิ เตปฏิปตาอมะตังวิไคหะ รัฏฐามูตาหานิพพุติงพุชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุยังทินขะคีโรปทวิงสิโตสิยาจะตุมพิวาเตปิอสัมปะกัมปิโย ตัสสูปะมังสัปปุริสัง วะทามิโยอริยสัจจานิอเวจะปัสสติอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยอริยสัจจานิวิภาวะยันติคัมภีระปัจเจนะ สุเทสิตานิกิน จาปิเตโหนติภุสัปปะมัตตานะเตภวังอัฏฐมมาทิยันติอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ สหาวัสสทัสสนะสัมปาทา ยะ ตะยัสสุธัมมาชะหิตา ภะวันติ สักกายทิฏฐิวิจิกิจฉิตัญจะ สีลัพพะตังวาปี ยะทัตถิกิญจิ จะตูหะปาเยหิ จะวิปปะมุตโต ชะจาภิ ฐานานิ อะภัพโพ กาตุง อิทัมปิ สังเฆ รัตะนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหนตุ กิญญาปิโส กัมมัง กะโรติ ปาปะกัง กาเยนะ วาจายุทะเจตสาวา อะภัพโพ โสตัสสะ ปะฏิชะทายะ อะภัพพะตา ทิฏฐะปัฏฐัสสะ วุตตา อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหนตุ วานัปปะคุมเพ ยะถา พุสสิตัคเค คิมหานะมาเส ปะทะมัสมิง คิมเห ตะถูปะมัง ธัมมะวะรัง อะเทสะยิ นิพพานะคามิง ปะระมัง หิตายะ อิทัมปิ พุทเท รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหนตุ วะโร วะรัญญู วะระโท วะราหะโร อะนุตตะโร ธัมมะวะรัง อะเทสะยิ อิทัมปิ พุทเท รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหนตุ ขีณัง ปุราณัง นะวัง นัตถิสัมภะวัง วิรัตตจิตตายะติเก ภะวัสมิง เต ขีณะพีชา อะวิรุฬหิฉันทา นิพพันติ ธีรา ยะถายัมปะทีโป อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหนตุ ยานีทะ ภูตานิ สมาคตานิ ภุมมานิ ยา ยานิวา อันตริกเข ตถาคะตัง เทวะมนุสสาปูชิตัง พุทธังนะมัสสะมะ สุวัตถิ โหนตุ ยานิทังภูตานิ สมาคตานิ ภุมมานิวา ยานิวะ อันตริกเข ตถาคะตัง เทวะมนุสสะปูชิตัง ธัมมังนะมัสสะมะ สุวัตถิ โหนตุ ยานิทะภูตานิ สมาคตานิ ภุมมานิวา ยานิวะ อันตริกเข ตถาคะตัง เทวะมนุสสาปูชิตัง สังฆังนะมัสสามะ สุวัตถิ โหนตุ สัพพะโรคะวิมุต วินิมุตโต สัพพะสันตาปวัชชิโต สัพพะเวระมะติกันโต นิพพุโตจะตุวัง ภะวะ สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสะตุ มาเต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมาวัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā gayāyaṃ viharati gayāsīse saddhiṃ bhikkhusahassena. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Sabbaṃ bhikkhave ādittaṃ. Kiñca bhikkhave sabbaṃ ādittaṃ? Cakkhuṃ bhikkhave ādittaṃ, rūpā ādittā, cakkhuviññāṇaṃ ādittaṃ, cakkhusamphasso āditto, yampidaṃ cakkhusamphassapaccayā uppajjati vedaniyitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā, tampi ādittaṃ. Ketaṃ ādittaṃ? Ādittaṃ rāgagginā dosagginā mohagginā ādittaṃ, jātiyā jarāmaraṇena sokehi paridevehi dukkhehi domanassehi upāyāsehi ādittanti vadāmi. Sotaṃ ādittaṃ, saddā ādittā, sotaviññāṇaṃ ādittaṃ, sotasamphasso āditto, yampidaṃ sotasamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā, tampi ādittaṃ. Kena ādittaṃ? Ādittaṃ rāgagginā dosagginā mohagginā ādittaṃ, jātiyā jarāmaraṇena sokehi paridevehi dukkhehi domanassehi upāyāsehi ādittanti vadāmi. Ghānaṃ ādittaṃ, gandhā ādittā, ghānaviññāṇaṃ ādittaṃ, ghānasamphasso āditto, yampidaṃ ghānasamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā, tampi ādittaṃ. Kena ādittaṃ? Ādittaṃ rāgagginā dosagginā mohagginā ādittaṃ, jātiyā jarāmaraṇena sokehi paridevehi dukkhehi domanassehi upāyāsehi ādittanti vadāmi.